สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ แบบง่ายๆนะคะ เป็นลายเบสิกที่เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้เลย ใช้ริบบิ้นไม่เยอะนะคะ ลายนี้นะคะ ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ เราจะทำไว้ลักษณะนี้นะคะ ด้านหลังนะคะอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญค่ะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาเพชรนะคะ เบอร์สองนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นนะคะ มาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สามสิบสามเซนติเมตรค่ะจากนั้นให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านลักษณะนี้ค่ะ แล้วพับริบบิ้นนะคะ ลงมา สิบเซนติเมตรค่ะ รีดรอยพับตรงนี้นะคะ ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เราจะได้แบบนี้ค่ะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นด้านที่สั้นนะคะ ไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ดึงออกมาค่ะ จับไว้ลักษณะนี้ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงนะคะ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เพื่อนๆนะคะ ที่จะใส่เหรียญเลยก็สามารถนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ หรือจะทำไว้ใส่ในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆพับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมานะคะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงนะคะ ให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แล้วให้เพื่อนๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นด้านล่างค่ะ สอดเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ เส้นสั้นด้านซ้ายมือก็สอดนะคะ แบบนี้ เส้นสั้นด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นละ เส้นสั้นด้านขวามือนะคะ สอดนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมาเราจะทำมุมของกลีบดอกตรงนี้นะคะ ทำมุมทั้งสี่มุมค่ะ ตรงนี้ เราก็จะทำเส้นด้านบนนะคะ เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นนะคะ โค้งลงมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ดึงหลวมไว้นะคะ ลักษณะนี้ค่ะ เส้นที่สองเพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ แบบนี้ เส้นที่สามนะคะ เส้นนี้ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ ลงมาลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นที่สี่นะคะ เพื่อนๆก็ทำเส้นนี้ค่ะ พับริบบิ้นลงมานะคะ สอดช่องตรงนี้ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ทั้งสี่เส้นเลย ค่อยๆดึงนะคะ เราจะดึงให้เป็นมุมสามเหลี่ยมลักษณะนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ดึงทั้งสี่เส้นนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ ไม่ดึงแรงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดูมุมเขาให้เท่าๆกันค่ะ จัดมุมให้เท่ากันเลย เราก็จะได้ด้านบนนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ ได้มุมลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำเกสรนะคะ เกสรตรงกลางตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เกสรด้านในนะคะ เพื่อนๆก็จับลักษณะนี้เลย เราจะทำเส้นด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ เราก็จะพับนะคะ มาทางขวามือนะคะ พับมาตรงๆลักษณะนี้เลย แล้วก็ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ ชี้เข้าหาตัวเราลักษณะนี้นะคะ เราจะสอดเส้นที่สามค่ะ ตรงนี้เลย ใต้เส้นที่สามนะคะ ข้ามเส้นที่สองมาสอดตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ลักษณะนี้นะคะ นำริบบิ้นสอดใต้เส้นที่สามนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ดึงประมาณนี้ เส้นที่สองนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เส้นที่สอง ตรงนี้พับมาทางขวามือลักษณะนี้เลย พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ ข้ามเส้นนี้นะคะ ข้ามเส้นนี้มาสอดใต้เส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้เลย ข้ามเส้นนี้นะคะ มาสอดมุมนี้นะคะ สอดใต้เส้นนี้ค่ะ ตรงนี้ ข้ามเส้นนี้มานะคะ สอดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนก็สอดนะคะ ใต้เส้นนี้เลย ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ เส้นนี้ค่ะ พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วก็ข้ามเส้นนี้นะคะ ข้ามเส้นนี้มาสอดเส้นนี้ค่ะ สอดตรงนี้เลย เพื่อนๆก็สอดนะคะ ดึงค่ะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นนี้ก็พับปลายริบบิ้นนะคะ แล้วสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ แบบนี้เลย ดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะเราก็ดูให้เท่าๆกันนะคะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำกลีบด้านนอกกันเลย กลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ เราก็จะทำแบบง่ายๆเลย ขั้นตอนไม่ยากนะคะ เราจะทำเส้นยาวด้านบนค่ะ เส้นยาวด้านบนตรงนี้เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ โค้งลงมาลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดช่องตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้น ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดันนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ใช้นิ้วชี้แล้วดันตรงนี้เบาๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องดึงแน่นมากค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้ เส้นที่สอง เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิม พับปลายริบบิ้นนะคะ ลงมาลักษณะนี้ แล้วก็สอดช่องตรงมุมนี้เลย แบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็โผล่ด้านล่าง เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ ถ้าเป็นริบบิ้นเนื้ออ่อน เพื่อนๆต้องค่อยๆดึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปเส้นที่สามนะคะ เส้นยาวนะคะ ตรงนี้พับริบบิ้นนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ สอดมุมตรงนี้นะคะ แบบนี้เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่นะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ ลักษณะนี้ สอดมุมตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้เลย เพื่อนๆก็จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดึงจัดกลีบให้เท่ากันเลย เราจะได้ประมาณนี้นะคะ ดูกลีบให้เท่าๆกันนะคะ เราจะได้แบบนี้ พอเราได้กลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ริบบิ้นที่เหลือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วก็ให้เพื่อนๆตัดตกแต่งนะคะ ตามชอบนะคะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราก็จะสอดริบบิ้นนะคะ เส้นด้านซ้ายมือค่ะ ตรงนี้ทั้งสี่เส้นนะคะ เพื่อนๆจะไม่สอดก็ได้นะคะ อันนี้แอดก็จะสอดทั้งสี่เส้นนะคะ แบบนี้เลย ถ้าสอดยากก็ให้เพื่อนๆใช้แหนบช่วยดันนะคะ แบบนี้แล้วตัดออกนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงนี้นะคะ นำเหรียญมาวางแล้วก็สานลายขัดนะคะ สานลายขัดธรรมดาเลย แล้วให้ใช้เทปใสนะคะ ติดกันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็ใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ ตรงนี้ ติดกันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้ ก็จะได้ดอกไม้นะคะ แบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ เป็นลายน่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ